เคยเห็นหลวงพ่อองค์หนึ่งแกแกมาบวชละ อาตมาก็ แกนะแกบวชที่หลัง เราเห็นแล้วก็พูดเอ๊ะหลวงพ่อเนี่ย เวลาแกจะกินข้าวแกก็โอ้ย เอา ช้อนตักน้ำกงน้ำแกงไม่ได้หรอก กินไม่ได้เลย ข้าวบางทีเอาข้าวใส่ปากตัวเองก็ไม่ได้อีกมือสั่นสั่นทั้งสอง สอง สองแขนนั่นแหละสองปบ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  ก็เลยโอ้ แกถามมาบอกดูได้หลวงพ่อเออครูบาครูบาเขาเรียกหลวงพ่อเป็นครูบาครูบาเพราะผู้เฒ่าแก่กว่า ก็รู้ว่าผมมันเป็นอะไรมือไม้มันสั่นอยู่อย่างนี้แหละ เขาก็พูดเล่นๆบอก แสดงว่าคนเคยทุบเคยฆ่า แล้วก็พวก <laughs> ตีนั่นตีนี่ฆ่าจน มันชักอย่างนี้แล้วมันมือ จากไม้มือสั่นอย่างนี้ คงสงสัยมันไปฆ่ามงฆ่าแมวแล้วมั้งบอกพูดเล่นๆกันนะสนุกกันอย่างนั้นนะไม่รู้เรื่องหรอกเขาว่ามาก็ว่าไป แกเลยเล่าให้ฟังบอกเออมีสมัยก่อน ตั้งแต่เป็นหนุ่มแล้วล่ะมีลูกมีเมียไปหาปูหาปลามาได้มา มา ย่างปลาไว้อย่างดี หอมไปดีเราก็ไปหาโน่นหานี่หาข้าวกะว่าจะกลับมากินมัน ปรากฏว่าแมวอยู่ที่บ้านมันลักกินเรียบร้อยจับมาตีจนตายเหมือนกันแหละมันชักไปก็โอ้พูดถึงตอนนี้เลยโอ้โห สลดเลยแล้วโอ้แกก็บอกเออใช่มีแม่กูมาทำไมรู้แกก็ว่ากันเราก็ไม่รู้หรอกพูดมันไปอย่างนั้นแหละ เรียกว่าเดาเดาไปงั้นแหละชอบเดา แต่มันก็ไปดูพอดีเรื่องมันอย่างนี้นะนี่เรียกว่าพอดี เรื่องเป็นกรรมนี่นะ ใช้กรรมมาตลอด โอ้โห เป็นอยู่งั้นนะ ทุกข์มากนะนี่ ก็เลยต้องมารับวิบากกรรมเรียกว่าวิบากวิปากาธรรมาวิปากาธรรมะธรรมาได้รับวิบากกรรมที่ลนกันที่เขาก็ทำไว้หนีไปไหนก็ไม่พ้นละ อ้าวอยู่ตรงนี้เมืองเลยก็ไม่พ้นหนีไปเชียงรายไปเจอกันอีกอ้าวไปเจอที่นั่น แกก็ยิ่งหนักไปก็อีกแกไปนี่ชีวิต รับทุกข์ทรมาน ไปที่ไหนก็ไม่พ้นจากได้กระทำกรรมอันใดไว้ดีหรือชั่วต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วอีกคนหนึ่งที่นี่ไปเจออยู่บ้านที่ที่พาไปนั่นแหละ ไอ้บ้าน เป็นกะเหรี่ยงนั่นแหละเป็นพวกยางนั่นแหละ ไอ้นี่โยมนั่นก็ไปเห็นอีกละทีนี้ คนนี้ก็ พวกนายพรานเขานั่นแหละชอบยิง พวก เนื้อนั่นแหละยิงกวางมั้ง เพราะ พอแกยิงแล้วมัน ตั้งแต่แกไปนั่นน่ะยิงแล้ว มันก็วิ่งไปนะ มันโดนไม่ไม่นั่นไม่ถูกที่มันตายเร็ว มันก็วิ่งหนีไป แต่ก็ก็วิ่งตามนะ เวลาไปเห็นนะโน่นนะ หลายวันตามหาศพได้มันไปตายอยู่ในน้ำมันนะโอ้เน่าแล้วไม่ได้กินซ้ำเวลาแกปีนั้นไปอยู่พอดีจังหวะที่แกป่วยแกจะตาย แกขึ้นไปอยู่ <laughs> แกทำเหมือนแกไปนั่งคอยดักยิง ยิงกวางยิงเก้งนี่แหละ ปากทำไปเรื่อยดังโป้งโป้งไปเรื่อย สักพักหนึ่งเขาว่าอ้าวหายไปไหนหากันไม่เห็นดีนี่ ที่ไหนได้แกวิ่งวิ่งตามเหมือนกันนั่นน่ะที่ตอนที่มีสัญญามันกำตอนจวนเจียนมันใกล้ตายมันไปแล้ววิ่ง ขนาดกำนี่มันดึงไปจนนั้นน่ะ นู้นละไปเห็นที่แกไปตามกวางตัวนั้นทันตรงนั้นเน่าอยู่โน่นล่ะคนก็ไปเน่าอยู่โน่นล่ะ ดูดิกรรมนี่นี่นะบ้านที่ไปเห็นเนี่ยบ้านผาแดนนั่นแหละ ผู้เฒ่าขาวชื่อผู้เฒ่าแล้วนะอายุก็มากตายแล้วนั่นไปเห็นพอดีนะดูดิเสวยวิบากกรรม แล้วอีกคนนึงนี่เนี่ยเออนี่ไปอยู่อีกบ้านหนึ่งก็ยางอีกแหละก็เลี้ยงนั่นแหละ ไปเจออีกนี่ก็ปูวานี่ชื่อปูวา ก็พากันไป ได้ตัวหนึ่งก็ไม่พอใจได้สองตัวก็ไม่พอใจไปมันอีก ทีนี้ ไปไล่หมู หมูมันก็วิ่งมา ไอ้คนนี้ก็วิ่งตามไป อีกคนหนึ่งมันก็ดัก เสียงปืนดังโป้งอันนี้ก็ เรียบร้อยพอดีเหมือนกันปัวเนี่ยเขายิงตายซ้ำเพราะยิงได้สองตัวแล้วไม่พอใจ แล้วอีกคนหนึ่งก็ไปดักน้องแกนั่นแหละยิงกันตายอีกนั่นน่ะปีนั้น ดูเลยกรรมไหมกรรมจริงๆเลยนั่นน่ะ พวกที่ฆ่าสัตว์ก็ได้รับทุกข์ทรมานอายุสั้นพลันตาย ฆ่าเขาเขาก็ฆ่าเรา พวกนี้แหละจะต้องไปสวยวิบากเป็นสัตว์เดรัจฉานทุกข์ทรมานให้ถูกฆ่าอยู่นั่นแหละ ตามกันไปล่าฆ่ากันไปในที่สุด ที่มาอยู่วัดกับไอ้ไอ้ตัวที่มันมาอยู่วัดกับหลวงพ่อสองตัวตอนนั้นไปอยู่โน่นน่ะ มันก็มาไล่ออกไป ไปไล่ยิง ไล่ไปไล่มามันออกไป แทนที่จะไปยิงกันเองไล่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 ไปมัน มันไปเห็นกันเป็น เป็นพวก กวางซ้ำ มันก็ยิงกันตายอีกอ้าวอีกแล้ววุ่นวายแล้วทีนี้ มันก็กลัวผีกันอ้าวให้หลวงพ่อนี่แหละไปช่วย อย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยกรรมเวรยิงกันตายเลยนั่นน่ะนั่นน่ะ ยิงกัน เราก็กลัวเหมือนกันนะ <laughs> โอ้ หลวงพ่อก็กลัวผีหนีเลยเท่าปนี้แหละเลยไม่ได้กลับไปเลยทีนี้ กลัวผีมันยิงกันตั้งกันอ่ะยิงเพราะมันมองว่า มันเห็นมันเออแถวนี้ก็มีไม่ใช่พูดเล่นอันนี้มีจริงๆเออมองกันไปเป็นว่าเออนั่น เห็นเป็นอะไรก็ไม่รู้นะที่นี่เป็นหมูหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นไก่เป็นไก่ดูดิ มันเป็นไก่ก็มีดูดิอันนี้เรื่องจริงเลยบ้านนี้แหละเอาพูดเลยแหละ เห็นเป็นไก่กันเลยไปฆ่าไก่กันป้องเรียบร้อยตายนั่นน่ะมีจริงอันนี้กรรมจริงๆเลยเนี่ยบ้านนี้แหละบ้านมุกใครมาปีหลวงพ่อมาพอดีเลยเนี่ยเรื่องจริงเลย ตายเพราะกรรมนี่แหละแท้ๆละทำกรรมอันใดไว้ดีหรือชั่วรับผลกรรมนั้นๆสืบไปไม่มีใครพ้นเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม เชื่อวิบากกรรม ควรจะงดควรจะลดควรจะละ อย่าได้ไปทำกรรมชั่ว